ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ Channel ອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ບ່າວຕຽງກະຫວນກັບຄືນມາເນາະ ທາງບ້ານນ້ອງຍືນຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ກະໃສ່ແວ່ນສີດຳເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແສງແດດແຮງເນາະ ແພ້ແສງຕາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາກໍຢາກຟາງໆແຫຼະເນາະ. ພໍດີບ່າວຕຽງຊິມາເບິ່ງເລື່ອງຄວາມຮຽບຮ້ອຍເນາະ ວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນສົມບູນແລ້ວບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເອົາກະໂຫຼ ຫຼືວ່າກະເບື້ອງຫັ້ນແຫຼະ ມາໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນ ນີ້ໆ ໃສ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມແກັດ. ອ້າຍແກ້ວເພິ່ນບອກວ່າໃສ່ສາມແກັດກໍພໍ ໂຕນັ້ນໃສ່ແລ້ວວ່າຊັ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່ເດ້ ຄືສະໝອຍສະໝີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສັດສົມບູນແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍດີແມ່ໂຕ ສະບາຍດີອີ່ຫຼ້າ. ເປັນແນວໃດ ມາຢູ່ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວບໍ່?
ນັ່ງຢູ່ໃນນີ້ເດ້.
ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍປົກກະຕິແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖາມຫຍອກຊື່ດອກ ກໍຮູ້ຢູ່ດອກວ່ານັ່ງນະ ເຫັນວ່າກໍໄດ້. ຊິມາຮັບຫຼານສາວໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋.
ຮະ?
ຊິມາຮັບຫຼານສາວໄປຢູ່ນຳໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋. ໃຫ້ຢູ່ບໍ່? ເອົາເຮືອນແລ້ວແລ້ວກໍໄດ້. <laughs> ຫັນຂ້າງຊິແລ້ວບັດນີ້. ເອີຍ ແລ້ວກໍ
ນອນນຳລູກ ນອນ
ຮະ?
ຢ້ານນອນເຮືອນຜູ້ດຽວ.
ມານອນພີ້ແລ້ວເວົ້າ ນອນນຳລູກພີ້ແຫຼະເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຖ້າມັນເຢັດມັນຢາງມື້ໃດຈະມານອນ.
ໂດຍ ເບິ່ງຫຍັງລະ?
ເບິ່ງຄົນຫຼໍ່.
ໂອ້ ບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເດີບາດນີ້.
ຫຼານແມ່ແລ້ວຕອນນີ້ນະ.
ຮະ?
ຫຼານແມ່ແລ້ວ.
ຮູ້ຢູ່ດອກ ຫຼານເຈົ້ານະ ຊິມາຂໍຫຼານເຈົ້າໄປຢູ່ນຳນີ້ ໃຫ້ຢູ່ແລ້ວວະ?
ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ອ້າວ
<laughs> ບໍ່ໄດ້ ເຂົາຫາກິນສູ່ກິນແລ້ວ.
ຫາກິນສູ່ກິນ. ແມ່ລາວຫັ້ນເດ້ ຫາສູ່ກິນກະແມ່ນ້ອງຍືນຫັ້ນເດ້.
ລູກສາວເຮີງອັນນັ້ນ.
<laughs> ໂອ້ ເສັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວອີ່ຫຼ້າ. ໄປຂຶ້ນເບິ່ງເຮືອນເຈົ້າໄປນະ. ອັນນີ້ໄມ້ກ່ອນ.
พี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งดู อีหล่าเพิ่นหัวบ่เตียงใช้แว่นนะพี่น้องเอ้ยนะมันเหลื่อมตา สายตาสั้นแล้ว ใส่เจ้าขึ้นนอนแล้วบ่นี่
นอนแหละ
เฮ้อ
ขึ้นนอน
ขึ้นนอนแล้ว
นอนฝนตก้
โอ เจ้าขึ้นแล้วซะ นี่คือเตกเลยอันนี้นะ
ขึ้นเลย
ฮะ ไปเห็นได้คือเตกไวแท้
รถไฟฟ้ามันต่ำมันถูกมันเตะ
รถตำ ผู้
เท่านี้
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ได้เรียบตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ตามมายังเสียวลานเช้าจะไปอยู่น้ำนี่ ฮะ ไปนั่งอยู่พุ่นเสียวลานเช้าจะไปอยู่น้ำบ่หยอกเราพี่น้องเลย เดี๋ยวเราสิให้อีกเนาะ ตัวให้คนเฒ่าให้บาปเวรได้พี่น้องเลย นี่เครื่องเรียบร้อยแล้วอันนี้ พี่น้องเลย โอ้ โอเคพี่น้องเลยเนาะ นี่ก็คือห้องน้ำบ่ล้างนี่ได้เลยนี่ ล้างบ่ออกบ่ น้ำยังบ่มีพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราบ่าวสิให้สร้างแก้วมาเจาะ เอาอันน่ะทรายมาใส่ พี่น้องเอ้ย คักอยู่ แต่มันอยากมุนๆหน่อยหนึง
งามเนาะ
อันนี้ก็เครื่องฮะงามบ่ งามบ่
หลานขี้ลายหลาน
ฮะบ่ อ่ะ น่าเฮาขอไปอยู่นำได้ซะเด้อไปเฝ้าห้าน
ไปบ่ได้แล้วผู้เดียวนั่น
ไปขายเครื่องงาม
แพง
ผู้เดียวได้ สองคนน่ะวะ
อันนี้ลูกชาวเฮิง
บ่น้องใหญ่เด้ซะ น้องใหญ่เด้ สาวใหญ่กัน
ให้บ่ได้ผู้เดียวนั่น
ให้บ่ได้โอ้ย โดยใช้อันพ่อเมียเจ้าไปใช้สละ
อีพอไปสิดเบสอีแม่แล้วไปคุดจิรอ
สิดเบ็ดโอ้
โดย
ไปตกปลาพี่น้องเอ้ย ใช้ห้องเจ้าไปเบิ่งดูเปิดเบิ่งดู ห้องน้องยืน เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง ห้องผู้สาวนี่ นี่ใช่ คือบ่มีอีช่าง หืโอ้นี่ที่นอนฮะ โอ้ยกระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ยมีฮอดคันห้าคันแปดบัดนี้ มีหยังพี่น้องเอ้ยนะโมตัสสะอยู่นี่บ่ โอ้ฮะ
ปากกระป๋องบาเตียง
บ่ ไปเฮ็ดกันโพดอันนี้มีหยังอันนี้น่ะนะ
เอาจังนอนพันดี
โอ้ โพดโพไปจุดธูปใส่กันเลยอันนี้ พี่น้องเอ้ย เอาธูปจุดใส่บ่ติดทองเลยโพดโพ อ๋อตั้งคันไปนี่เลยบ่นี่
โดย
เอาไว้เฮ็ดจังไดล่ะนี่ หึ คันหาเพิ่นเฮ็ดได้ใด
เพิ่นเอาไว้เวลาบูชาวันศีล
บูชา
โดย
วันศีล
โดย
ปา
งามเนี่ยบ่
โธ่ ไว้แต่งขันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตามเฮือนต่างๆคือเฮือนบ่เตียงก็มีที่เพิ่นสิ
อืม
ไว้พี่แบบมีขันห้าขันหยังแล้วก็เพิ่นกราบไหว้แล้วก็วันศีลวันพระนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่นเอาไว้ทางลุ่ม มันอันนี้มันเป็นดินเด้ เจาะบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่ฮ้อนบ่นี่ ฮ้อนอยู่บ่พัดลม
ฮ้อน โดย
อยากฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยมันอยากอับๆเนาะ เฮือนดิน สิเปิดหน้าต่างก็ยาก เปิดอยู่บ่นอนกลางคืนนั่นล่ะ
ปิด
ปิด
โดย บ่ได้ล็อกนะ
ว่า บ่ได้ล็อกเลยเอ้า มันระบบแบบใดอันนี้ ระบบบ่มีล็อกบ่
ล็อกในเทิง
ล็อกตัวเทิง
โดย
โอ้นี่ถ้าเปิดนี่พี่น้องเอ้ยอากาศมันถ่ายเทมัน ก็สิเย็นมันก็หายใจม่วนแน่เนาะเฮือนดินมัน มั่นคงอยู่ แต่ก็ได้อยู่ดอกบ่ได้ปิดเบิดพู้นน่ะ
แมงงำผี
<laughs> เอ้ย เฮ้ยแม่เฒ่ากินข้าวแล้วมื้อนี้
อืม
กินข้าวแล้วบ่ กินกับหยัง
แกงหน่อไม้นะ
แกงหน่อไม้
โดย
งามบ่เฮือน
งาม
งามบ่ เจ้านอนอยู่ไสเจ้านอนอยู่ไส
แม่มานอนพุ่น
แหน่ ใช่ว่าเฮือนแล้วเดี๋ยวสิมานอนนำหลานสาว ฮะ
มาแรงก็นอนเขา
มาเด้อบ่มาหาหลานสาวจะเมื่ออยู่นำใด
อืม
ฮุบผ้าฮุบพรมาพี่เด้อ
เขามาเฮือนที่พุ่นแล้วแล้วก็นอนอยู่พี่หั้นแหละ
เพิ่นสิม้างบ่
มากเลย
เจ้าบ่มาเจ้ามามื้อหน้าเจ้าบ่เห็นน้องยืนโดด มาเด้อมานอนพี่เด้อ
โดยมานอนไปที่แหลมแรง
นี่ ในช่องบอนแล้วนี่ พ่อกับแม่น้องยืนนอนหม้องนึงเจ้านอนอยู่นี่ก็ได้นี่ ใกล้ๆกันนอนเฝ้าหลานเจ้าพาเฝ้าหน้าประตูเลย ยันหลานเฮียเด้
อืม
เด้อนอนอยู่นี่โลดนี่มันจังเย็นทางนอกมันอากาศเย็นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันแบบมันถ่ายเทนะอากาศมันโล่งนะมันก็เย็นอยู่แต่เข้าห้องไปสิมันอับๆจักหน่อย แต่ก็ได้อยู่ดอก นอนหลิ้นน้ำนอกเอาตอนดึกก็จังเข้าไปนอน เย็นเนาะกลางเว้นก็เย็นเนาะ โอเคพี่น้องมีแต่ว่ายังเหลือแต่ ตัวนี้แหละ อันบ่เตียงซื้อมาแล้วอยู่หลังรถผู้พี่น้องเอ้ย กะโหล สิเอามาไว้ให้ทาง ช่างมาใส่ให้มันแล้วแต่ตัวนั้นได้แล้ว มันมีแต่กะโหลอันนี้พี่น้องเอ้ยกระเบื้อง มันอันกระเลือกกระเบื้องตัวมื่น ใส่คันไดบ่ได้เดี๋ยวพลาดหัวแตกเนาะ ไปล่ะมายกเอาไป ใช้น้องพลไปใช้ซะ
น้องคนไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวให้เขา
เลี้ยงงัวรับจ้างบ่
รับจ้างเลี้ยงงัว โดย
โอ้ เลี้ยงงัวรับจ้าง มาพี่น้องเอ้ย โพดโพ มักมูมักแตง ยกได้บ่ มึงดูเอาลองมึงดูลองมึงดู ได้บ่ คำบ่ได้แล้วบ่าวสิยกให้ หนักหนักไหน
คือสิหนัก
หนักบ่อ่ะหนักจับกล้องให้ได้บ่าวถ้าหนัก
จักโลเนี่ย20โลบะ
มาบ่ฮอด เอ้ยเบาๆนึงนี่ นี่แล้วบ่าวยกสองอันแล้วนี่น่ะ นี่ นี่ เนาะไปตู้ เบาๆนึง <laughs> ป้ามันนี่ก็ได้ละ คนบ่รักบ่
แล้วค่อยเอาเข้าก็ได้
หึ ได้จังเอาเข้าบ่
โดย
โอเค เบิ่งมาใส่เบิ่งดูอ้าย หนักเติบได้พี่น้องเว้าโยกซื่อเลย ว่าบ่หนักงามบ่
งาม
งามอยู่บ่
งาม
นี่พี่น้องเอ้ย สีสันสดใส กระเบื้อง แค่เพิ่นเอิ้นว่าลายอีสานพี่น้องมาใส่ มาติดคันไดนี่แหละ นี่ ติดไว้จังซี่ มันก็งามบัดนี้ย่างขึ้น มันสิเอิ้นเพิ่นเอิ้นกะโหลกะโหลหยาบ มันสิฝืดๆพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาย่างขึ้นน่ะมันก็บ่มื่นตัวนี้มันมื่นอ่ะนี่ ถูกฝนแล้วย่างพลาดหัวแตก บ่ได้เรื่อง3แก๊สเนาะ ไปล่ะมาเอาหมักหมูกับหมักแตงมาไว้กิน แดดแท้นี่ ฮ้อนอีหลี โอ้พ่อไปสิดเบ็ดแม่ไปขุดจิโร่ติ
โดย
คัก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  เอาไหมนะอย่างละถุงฮะ โดย เอาเลือกเอา
ทงนี่แหละหมาใหญ่เนี่ย
ก็จะควมแถววะ เนาะ เว้ยคนไม่ใช่จะควมแต่จักเขาถุงใหญ่ถุงน้อยมักโม่เลยเอา
ทงได้ปะเอาทงนี้ก่อน
<laughs>
เอาทงนี้แหละ
เอามักโม่เอาถุงได้เอา โอ้โหโอ้ เออ เอาแถมน้ำก็ได้มักหนึ่งอ่ะ เอาไม่เท่า เอาขนมนี่ เอาโดยไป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 ไว้กิน
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ
โด ย
สาธุ
โดย เจ้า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  พี่น้องเอ้ย
ເຖົ້າແລ້ວ ໄປໃສ
ຮະ ເຖົ້າແລ້ວ
ເມື່ອຍ
ຄືເຖົ້າໄວແທ້
<laughs> ມັນໄມ່ຢູ່ຂອງເກົ່າ
ມັນຍັງໜຸ່ມຢູ່ບໍ່ແມ່ນນະ
ບໍ່ ຕະກີ້ຍັງໜຸ່ມບໍ່
ຫື ຕະກີ້ໜຸ່ມຢູ່ ດຽວນີ້ກໍເຖົ້າແລ້ວ. ໂອ້ ນ້ອງວ່ານີ້ກໍເປັນຕາກ້ອງໄດ້ເລີຍນີ້ນະ. ໄປບໍ່ ໄປຈັບກ້ອງໃຫ້ລາວບ່າວ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຄິດວ່າໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ໂອ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮະ ໄປແກະກິນໂລດ. ຮະ?
ເສື້ອຜ້າກໍບໍ່ມີຫຼາຍແລ້ວແມ່ນະ.
ເສື້ອຜ້າ
ນຸ່ງໄປແນວນີ້ແຫຼະ.
ຢາກໄດ້ເສື້ອຜ້າບໍ່?
ເອົາໂຕງາມໆແລ້ວມາໃຫ້
ເອົາໂຕງາມໆ. ໂອ້
ຊຸຄຸມກໍໄດ້.
ເບິ່ງ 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 ຊິຫາໃຫ້ລາວກ່ອນຊັ້ນອີກລະ ແປັບໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຈັບດີໆເດີ. <laughs> ໃຫ້ນ້ອງວ່າເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງກ່ອນນະ ຊິຫາເສື້ອຜ້າໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍ ແຕກ. ໂອ້ຍ ມາ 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 ມາ.
ແຖມກະຖັງເລີຍບໍ່?
ແຖມກະປິດເລີຍ ເບິດນີ້ເລີຍນີ້. ເອົ້າ ນີ້ ງາມບໍ່?
ງາມ
ງາມ ມີແຕ່ໂຕງາມ. ແຮ ໃສ່ເບິ່ງດູ ຫັ້ນເດ.
ນຸ່ງເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ໂອ້ ນຸ່ງເລີຍ. ຈັບດີໆເດີ ຕາກ້ອງເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນະ
ໂອ້
ມີແຕ່ເຄື່ອງຜູ້ເຖົ້າ.
ເອີ ກໍນີ້ນະ ຜູ້ເຖົ້າໂດຍຕົງເລີຍ.
ແຂນຍາວເນາະ.
ເອົາມາປ່ຽນກັບຫຼານໃຫ້ບໍ່?
ນຸ່ງເບິ່ງກ່ອນ.
ຟັງເຮົາເວົ້າ ມາປ່ຽນແລກກັບຫຼານນີ້ໄດ໋. ອັນນີ້ໄດ້ເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ເຈົ້າ ໄດ້ແລກເອົາຫຼານເຈົ້າໄປບັດນີ້. ໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ໃຫ້ໃສ?
ນີ້ ນ້ອງຍືນນີ້.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ ເອົາ ນີ້ນະ ເຄື່ອງບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ແລກຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່. <laughs> ແນວໃດກໍບໍ່ຍອມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວເພງຫຼານລາວ <coughs> ໂທ້ ຄືງາມແທ້ບັດນີ້. ເອີຍ ເປັນຜູ້ສາວຊ່ຳນ້ອຍ
ຊ່ຳຜູ້ສາວຂຶ້ນໃໝ່ເນາະ
ເນາະ ຊ່ຳຜູ້ສາວຂຶ້ນໃໝ່ພຸ້ນນະ.
ໂທ້
ນີ້ ຕົວນີ້ກໍງາມນີ້ນະ. ປະກະຄັກໜຶ່ງນີ້
ງາມຂະໜາດ
ໂດຍ.
เออเชื่อมีทุกนั่นไอ้คักแล้วน้องนะ
โดย อันนี้ก็คือของ หลวงตาอยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาบ่เตียงก็ทันได้เลือกได้หยังเด้อ
อืม
เอามาให้ยายเราเลือกใส่เบิ่งก่อนเนาะ
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย มันมีผ้าห่ม
อืม
นี่แหละจะส่วนหลายมีแต่เสื้อผู้เฒ่าเด้อ นี่
โดย
งามๆนี่ จะเอาไว้ใส่เด้อเด้อ
โดย ไว้ใช้
ไว้ใส่เด้อมีทั้งผ้า
ไว้นุ่งยำหอน
แล้วก็นี่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีทั้ง ยุงทั้งยาเดี๋ยวบ่เตียงสิ นี่ก็ ยาแก้ไอดีคอเจน หัวยังล่ะ ฮะ <laughs> นี่ ยาธาตุน้ำขาว เดี๋ยวบ่เตียงสิหานี่ไปก่อนพี่น้องนี่เนาะ ยาแก้ไอเป็นแบบน้ำของเด็กน้อย เนาะเป็นผักมาไว้อันนี้ก็พลาสเตอร์ติดแผล เดี๋ยวบ่เตียงสิแวงไปให้เพราะว่าบ่เตียงท่านได้เลือก อันนี้ก็เอาอยู่บ่นี่อยากได้อยู่บ่นี่
ถือไปบุญได้เฮ้ย
เดี๋ยว ไปบุญ
เออ
มันก็หลายได้ไม่เท่า
เออไปหันไปนี่ก็พาดบ่าไว้
นี่ เลยมันหลาย
งามอันนี้ก็ได้
เลย งามงามงาม
อืม
งาม นี่
มีแต่แพงาม
เลย เจ้าบ่มีบ่
อืม
บ่ได้มีบ่โอ้ มันก็บ่ได้มีหยังมากมายมีแต่ผ้าห่มแล้วก็ผ้าแพรอันนี้แหละพี่น้องเนาะ นี่แหละ เอาซั่นเฮาสิเอาไว้ให้แล้วก็ ไว้ให้ แม่เจ้าเด้อแบบให้อันนั้นนำเด้อ
ให้หลานนะครับผม
ปันกัน
หลานแม่แหละเนี่ยนะ
ไป จักอยู่ดอกหลานเจ้านั่นน่ะ แต่ว่าเอาเครื่องนี้มาแลกกับหลานนี่ให้อยู่บ่นี่ ให้บ่ได้เลย ยังให้บ่ได้อยู่
โอ้
เอาเครื่องมาได้หลายนึง
ยังผู้เดียวนึง
ยังผู้เดียวนึง
เออ
น้องใหญ่ได้ใส่น้องใหญ่มาอยู่นำแหละ
ยังเขาผู้เดียว
อันนี้เด้ออันนี้ ยาธาตุน้ำขาว อันดีกระเพาะเวลาเจ้าแสบท้องแสบไส้เด้ออันนั้นเราเวลากระเพาะขึ้นแนะนำให้เรากินแน่นี่
เออ คือดีกระเพาะเนาะ
แม่นแม่นอันนี้ก็ยาทิฟฟี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย อึ๊บ เดี๋ยวบ่เตียงสิแกะแบ่งให้เพราะมันหลายมันหลายแฮงนะ เดี๋ยวสิเอาไว้ไปแบ่งปันคนอื่นนี่ นี่ ทิฟฟี่ เด้อ
อืม
เวลาเป็นไข้เป็นหนาว
โดย
เวลาเป็นหวัดเป็นหยังก็กิน นี่ก็พลาสเตอร์ติดแผลป๊าด พูดว่าหลายพี่น้องเอ้ย นี่เอาใส่บ่เบิดดอกเวลาน้ำปักไม้บาดนั่นก็ติดไว้เด้อ
โดย เออ เป็นน้ำจะบอกเนี่ย
หืม เป็นน้ำได้เป็นแบบนี้นี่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 เฮาสินั่นให้เบิ่ง
เออ
นี่ สกอตติดบาทหั่นเด้นี่นี่นี่
เออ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 
จักแล้ววะ นี่ นี่ ติดไว้นี่แบบมือบาดมือหันนั่นนี่นั่นติดไว้นี่ปั๊บไปนี่เด้อไปสิ
เออ หูแล้วหูแล้ว
ฮู้ละ เก็บไว้เก็บไว้ให้น้องยืนเอาเก็บไว้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอีละโอ้ยืนตากแดดกระบาบกระเบาะ <laughs> เป็นอะไรเป็นอะไร
มันออกไปเมื่อกี้นี่
ฮะ
ออกไปเมื่อกี้นี่
เฮ็ดอะไรก็ได้อยู่บ่คิดว่าสิได้อยู่บ่จับกล้องให้บ่าวได้อยู่บ่
เป็น
โอเคโอเคซั่นพี่น้องนี่เนาะ มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โดย
ผ้าก็เป็นผืนงามๆเนาะ
งามๆเลยให้เฮาสิให้เจ้าไว้เบิดนี่เด้อไว้ใส่เด้อ
โดยโดย
ไว้ใช้ไว้สอยเด้อเราก็มักทำบุญทำทานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
สาธุให้มันให้เยินให้กว้างให้ขวางเด้อลูกเด้อ
โดย โดยสาธุก็ต้มขนมแหละก็เอาไว้ใส่บาตรวันศีลวันพระ
อืม
แบ่งให้น้องยืนกินน้ำแน่เด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ดีแล้วถือไปบุญเลย
โดยโดย มาพี่น้องเอ้ยมาหาน้องยืนบัดนี้เนาะ เป็นได้ล่ะเฮือนเรียบร้อยแล้วถึกใจอยู่บ่
โดย
งามอยู่บ่
งาม
ตัวประเดี๋ยวเนี่ยหลานนั่นก็
โอ้อย่าไปยิกโม่กูเฮ้ยนะ เอ้ยเขินยังละบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะได้เฮือนใหม่ได้ดีใจยิ่งเป็นแป้น งามบ่เฮือนฮะ
ลูกงามนำอย่าบอก
แม่มาแล้ว
ฮะ
เฮินแม่
งามแล้วเฮ้ย
เฮินแม่แล้วนี่นะ
เฮือนเจ้าบ่นี่บ่
เฮินคอยนี่แหละ
บ่ไผเฮ็ดให้เฮือนเจ้าหั่นน่ะ
สร้างน้ำบานนี่
สร้างในบ้านนี่ ตายคักบ้านนี่ เว้าไปเลย พี่น้องเอ้ยมันจากอันนั้นอีหล่ะมันจากสะท้อนแสงน้องยืนเนี่ยมานั่งพี่นั่งใกล้ไม่เฒ่าเจ้าพี่ มันแสงแดดมันส่องพี่น้องนะโอเคโอเค อยากเดือมๆหน่อยนึง เอามีแต่ว่า ทางระบ่าวก็สิให้เจ้าขอบบุญขอบคุณแล้วบัดนี้ขอบมุกขอบใจอันเพิ่นขึ้นเพิ่นเฮ็ดได้ล่ะ เพิ่นขึ้นอันขึ้นมานอนนี่ เพิ่นแต่งแบบใดอันน่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่
โดย
อ๋ออันเพิ่นหาไผมาเฮ็ด
หาหยังวะ
มีไผในมามื้อนั้น มาแบบ
แบบว่าขึ้นเอามือแบบว่าขึ้นมานอนแล้วก็
เฮ็ดแบบใดนี่
ว่าฮอดมื้อมาแล้วก็ผูกแขนเอานะ
แบบมีแต่ว่าห้องมายัง บอกก่อนจังซี่บ่ข้นเอามือเอายามสิบ่
โดึย โดย
อ๋อเวลาอันน่ะบัด อ่า มื้องามยามดีบัดสิขึ้นอีหลีก็จั่งเฮ็ดไม้ผูกแขนจั่งซี้บ่
โดย
บ่ได้มีอันน่ะหมอสูตรหมอหยังมาเลยเนาะบ่มีผู้ใดมาเอิ้นมาหยังมาแต่งขันแต่งหยังบ่บ่มีบ่ อ๋อไผจะเฮ็ดไผจะเป็นคนเฮ็ดให้เจ้าแม่เจ้าบ่หรือไผ
พ่อแก้ว
ฮะอ๋อปู่แก้ว
โดย
อันน่ะ ช่างแก้วนี้
โดย
พี่น้องเอ้ย เอาซั่นนอนก่อนเพิ่นฮ้องเพิ่นหยังแล้วก็บัดฮอดมื้อยามดีก็จั่งว่ากันงามบ่ไปเฒ่า
งาม
โดย
เดี๋ยวลูกไปบุญ
พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ เอาอันน่ะตอนนี้มีอันน่ะทางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะทาง หลวงพ่อเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ เพิ่นฝากเงินมาให้อีหล่า พี่น้องเอ้ย อันจำนวน 2,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ อันน่ะ เจ้าสิเอาเงินไว้ ใช้หรือว่า เจ้า อยากได้โทรศัพท์หรือว่าแนวใดตอนนี้โทรศัพท์เจ้าเพบ่หรือว่าแปลงได้แล้วบ่
เพ เพแล้วแปลงบ่ได้
ระหว่างลางเทื่อก็ หรือเจ้าสิเอาเงินเก็บไว้ใช้บ่หรือว่าสิเอาไว้ไปซื้อโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์ก็บ่พอดอก แต่คันว่าอันนั้นแหละ
ยังแต่สิซื้อข้าวข้าวสิเบิดเลย
ซื้อข้าว
โดย
เอาซื้อแนวจำเป็นก่อนเนาะ
โดย
โทรศัพท์จั่งเอาไว้ทีหลังก็ได้เนาะ
โดย
โอเคโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า อีโตนน้องเพิ่นนี่เพราะว่าโทรศัพท์ น้องเพิ่นก็อันเพพี่น้องเอ้ยอันน่ะ โดยสบายดีเอ้ยมาแต่สิได้
อันนี้แหละ
พุจิรอ ได้อยู่บ่
ลูกแม่แล้วเนี่ย
ลูกเจ้าบ่นี่ปาโธ
โดย ลูกสาวแม่แหละ
โดยอันนี้ได้ซะ
อันนี้ก็ลูกมันเนี่ย
ลูกมันบ่แม่นลูกคนบ่
อันนั้นก็ลูกดาวหง
เออเอาฮู้แล้วฮู้แล้วเฮาฮู้แล้วเด้อ
ตอนนี้แหละ
บ่เป็นหยังซั่นละบ่าวสิเอาเงินไว้ให้เจ้าไปซื้อข้าวก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เดี๋ยวเราจังว่ากันทีหลังเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอันนี้ มันตัวที่จำเป็นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินก่อนเนาะ เพราะว่าที่สาเหตุที่บ่เตียงถามนี่เพื่อว่า เราก็ ยันว่า เคยลิ้นเคยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยันว่า มันนั่นน่ะ ง่วมเหงาเนาะก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวอันน่ะรอบหน้ารอบในโฮมไว้อีกก็ได้จังว่ากันใหม่เด้อเด้อเด้อ
โดย
อ่ะแล้วบ่ามอบไว้ให้ก่อนตัวนี้
นบมาลูก
ขอบใจเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ เพิ่นเป็นหลวงตาหรือว่าหลวงพ่อนี่แหละอยู่ทางเพิ่นมาบอกแต่ว่าอยู่ทางภาคเหนือของลาว เป็นพระทางฝั่งไทยเพิ่นอีตนเพิ่นส่งมาให้เด้อ
โดย
ฝากให้ อีหล่านี่อวยพรให้เพิ่นและก็อวยพรให้ผู้ใหญ่เบิดจุคู่จุคนและทั้งแม่ป้าเพิ่นที่เฮ็ดเฮือนให้เจ้าทั้งบ่าวจันแน่และก็ทั้งบ่าวเตียงแน่ ช่วยกันพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละผู้ที่ช่วยแล้วก็ทั้งพี่จุ่มนำแน่เนาะคนละเล็กละน้อยเพิ่นก็ช่วยกันก็จนแล้วในมื้อนี้เนาะเอาฝากอีหล่านบมือแล้วก็ขอบบุญขอบคุณอวยพรให้เพิ่นได้เด้อล่ะเด้อเว้าซินี่แหละเอ้า
น้องยืนขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่อยู่ทางต่างประเทศเด้อฝากเงิน
ให้แม่นะแม่ โอ้ย
มาซื้อกะโหลให้น้องยืนแล้วก็ข้าวต้มขนม
<laughs> ไทยว่าไทยไอ้ลา
หมากไม้หมากตอกกับมาเงินไว้ให้น้องยืน 2,000 บาทไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินน้องยืนขอให้ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ทางต่างประเทศความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้อายุยืนยาวขอให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้ามื้อในเด้อสาธุ
สา ธุอวยพรแน่เอ้ยเอาพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นแน่เด้อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้วแล้ว
โอ้ยให้หัง
เว้าตั้งใจตั้งใจเอา
หาเงินร่ำรวยเด้อให้หั่งให้มีให้ทุกข์ให้ยากหาเงินให้มันร่ำรวย ให้มันได้ให้มาเตียงก็หาเงินร่ำรวยคู่หมู่เด้อให้เจ็บให้ไข้
โดย สาธุ
ให้ร่ำรวยเด้อจ้า
โด ยโดยโดยเอางามบ่เฮือนนี่
งาม
เบิดเท่านี้ละนี่ถ้าบ่งามเฮายกมือได้
โดย <laughs>
<laughs> งามพี่น้องเอ้ยสุดแล้วซำนี้
อัน ชีวิตแม่ว่าพกตูนมันบ่อันบ่ล่าลกมันมาลกบ่เข้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋
ถ้ามันหาหัวได้ลูกเอ้ยหัวทางในบ่ขึ้นก็เปียกเบิด
ยวช่างแก้วเพิ่นสิมานี่อยู่
โดย
เพิ่นสิมาน่ะใส่กะโหลเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งให้ตัวใดมันบ่คักบ่แน่เดี๋ยวเบิ่งเพิ่มเติมเด้อ
โดย
เดี๋ยวให้เพิ่นมาใส่กะโหลให้เพิ่นยังให้เพิ่นมาต่อน้ำให้อยู่ ยังบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังสิมาเก็บเล็กๆน้อยๆอยู่ ตัวฮ้อนแท้นี่
โอ้ย
เบิ่งเอาเงินให้แม่ตู้ก่อนเพิ่นก็อยากได้เงินเพิ่นก็ได้อุ้ยเอ้าใช้เป็นอยู่บ่ โดย แม่ตู้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเอานี่น้องว่า ขา
ขอบใจเด้อ
จับกล้องให้ เอ้ยพอจับอยู่บ่
โดย
<laughs> เดี๋ยวฝึกก่อนเดี๋ยวจับเป็นจะให้ไปเป็นตากล้องให้ พี่น้องนี่เนาะ เจ้าสิเอาไปซื้อหยังไม่เท่าเงินน่ะ
ซื้อไปยังก็ซื้อซื้อกิน
ซื้อไปหยังก็ซื้อ
<laughs>
โอ้
ซื้อหวานซื้อหวอกกิน
ยโดยโดยโดยซื้อในกินเนาะ
เท่าแล้ว เท่าแล้ว ยาตะวันแหละ
กินวิตามินตลอดโอ้บ่ธรรมดา <laughs> ไปชนะเดี๋ยวบ่าวกลับก่อนเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดีสบายด
โดยสบายดีน้องี สบายดีเอ้ยโดยโดยโดย
สาธุให้อยู่ดีมีแรง
โดยนี่เด้ออันเครื่อง เฮามาให้ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละพระอาจารย์เพิ่น
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้ร่ำให้รวยนะลูก
เก็บไว้ ใช้ สาธุโดยโดยโดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง บ่าวเตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน ที่ได้ชดช่วยทั้งบ้านเฮือนน้องยืนจนแล้วจนทั่วเนาะ ก็ขอให้เจ้ามีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งครอบทั้งครัวเด้อ บ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด สาธุเนาะ ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีในมื้อนั้นก็คือสิบ่มีน้องยืนในมื้อนี้ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยโชคหมานเบิดทุกผู้ทุกคน ไป บัดนี้ ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พบไปเจอกันมื้อหน้ามื้อในอีกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกะไปต่อเฮือนใหม่บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเฮือนน้องยืน ยังเฮือนน้องไอเดีย เฮือนน้องโบเนาะ แล้วกะหลายๆ เคสกำลังเริ่มต้นใหม่ขึ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากพี่น้องติดตามนำกันเนาะ ซอยปัจจัย ซอยเงินบ่ได้ก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเตียงก็มีแฮงใจแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้